สวัสดีครับทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nick pakderattanamit นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox Map เครื่องกั้นรถไฟไทยข้ามเย็นเบต้านะครับ ก็เป็นของสถานีดอนเมืองครับ สถานีรถไฟดอนเมืองนะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนดีกว่านะครับ ข้างในนี้ก็นี่ครับเปิดประตูตรงนี้เลย เอาเดี๋ยว โอเคเข้ามาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องของ เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ ควบคุมเครื่องกั้นรถไฟนะ เนี่ยเห็นไหม ก็มีที่ ทำงานนะครับของ นายสถานีเขานะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็มีห้องน้ำมีเตียงนอน อะไรเยอะแยะเลยครับ แล้วตรงนี้ก็ เป็น ปุ่มเครื่องกั้นรถไฟไทยนะ เนี่ยเห็นไหม เสียงเครื่องกั้นข้างนอกดังแล้วครับตอนนี้ ก็แสดงว่ามีรถมานะครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ารถอะไรมานะ นี่ครับ สถานีรถไฟดอนเมือง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า นะ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันบ้างครับ ระหว่างที่รถไฟยังไม่มานะ นี่ครับ เป็นอ่างล้างมือล้างหน้าได้ ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลมของแอร์นะ มาแล้วครับ โอ้โหรถจากออสตอมเลย โอ้รถคอนเทนเนอร์ครับ หรือว่ารถสินค้านะ เหมือนรถสินค้า 601 เลยครับ <laughs> นี่นะ รถสินค้า 601 ผ่าน จุดตัดสถานีรถไฟดอนเมือง <laughs> เรียบร้อย ผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ โอเค นะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าผมใช้อะไรนะ นี่ครับ ง่ายๆเลยก็คือเสกรถไฟครับ รถไฟถึงจะมานะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะ มอเตอร์ไซค์ผมเอามาจากตรงนั้นแหละครับ แล้วก็มาโผล่ตรงที่นี่นะครับ สถานีรถไฟดอนเมือง นี่ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงที่สถานีดอนเมือง ในอดีตเนี่ยครับ สถานีดอนเมืองอยู่ตรงด้านล่างนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไปอยู่ตรงทางยกระดับนะครับ สำหรับสถานีนี้นะ สถานีรถไฟดอนเมืองครับ นี่ครับข้างหลังก็มีหลอดไฟ พัดลมเครื่องแอร์ที่ควบคุมมาจากข้างใน นี่อ่างล้างมือล้างหน้า โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องนั้นก่อน เอ้าเผลอปิดประตู นี่ครับ อ๋อตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับมีห้องน้ำ มีอะไรบ้างนะครับมีชักโครก มีฝักบัวครบเลยนะครับ มีตัว ครบเปิดปิดไฟด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องทำงานกันต่อเลย โอเคปิดตัวควบคุมก่อน นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของเจ้าหน้าที่นะครับ นี่เห็นไหม แต่ความจริงก็คือเตียงนอนเนี้ยมันขยับได้นะแต่ว่าเวลาใครที่ เล่นแบบเนี้ยครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ แต่ว่านี้ผมมูฟเข้าไปครับ นี่นะ นี่ มาอยู่ตรงนี้เรียบร้อย นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นรีโมทแอร์นะครับนะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ เป็นแบบทั้งสวิง หรือแบบเป็นแฟนธรรมดา อันนี้ก็สามารถแบบปรับระดับแอร์ได้ครับ แต่ผมจะปรับไว้แบบนี้นะ อันนี้ก็ปรับอุณหภูมิของแอร์นะครับ นี่ 25 องศา นะครับ เฉพาะพัดลม นี่ครับ นี่เอาแบบเย็นสุดขั้วไปเลย พัดลม นี่ครับเป็นทั้งสวิงแล้วก็เป็นพัดลมด้วยครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะนี่เห็นไหมลองเปิดให้ดู อ๋อน่าจะยังเปิดไม่ได้เพราะว่าแอร์ตรงนั้นยังเปิดอยู่นะนี่เห็นไหม นี่ตรงนี้ก็เปิดไฟได้ครับสองอันเลย นี่ครับทำให้ห้องดูสว่างนะ เปิดตรงนี้นี่ครับห้องสว่างมาก นะ บอกเลยว่าแบบนี้ดีครับ ดีไม่แพ้กับThai Train Simulator ที่ผมเคยเล่นไปนะครับ นะ เป็นแบบที่น่าเล่นไม่แพ้กันเลยครับ นะ รู้สึกว่าแบบมันจะเหมือนสูสีนะ ก็ โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันก่อน ได้เวลาเสกรถไฟมา <laughs> โอเคเดี๋ยวปิดไฟก่อน โอเค ปิดเรียบร้อย เดี๋ยวปิดแอร์ดีไหม <laughs> โอเค ได้เวลาเสกรถไฟมาครับ เห็นไหมครับ เครื่องกั้นลงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกั้นเลย นี่ครับ กดปุ่มเสกรถไฟ รถไฟก็จะมาครับ นี่มอไซค์ผมก็ไม่ได้จอดตรงกลางทางรถไฟนะ ก็จอดอยู่ตรงริมเนี่ยแหละครับ ริมบ้านนะ โอเค เดี๋ยวรอควบคุมนะ นี่เห็นไหม Railroad Crossing Control ก็คือ แผงควบคุมเครื่องกั้นรถไฟนะ เนี่ยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นธงแดงธงเขียวนะ แต่ว่าผมหยิบมาไม่ได้นะ อันนี้เป็นแค่โมเดลครับ นี่เห็นไหมรถมาแล้ว วันนี้ก็เห็นอัลสตอมพหุกันนะครับ วันนี้ก็ชมยาวๆ 10 นาทีแล้วกันครับ เรียบร้อย ผ่านไปเรียบร้อยครับสำหรับรถสินค้า 601 นะ อันนี้ผมตั้งไว้เฉยๆนะ ไม่ใช่ความจริงครับ โอเค เรามานั่งตรงนี้กันก่อนดีกว่านะครับ มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงซ้ายมือของคอมพิวเตอร์นะ ถ้าใครทราบก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ เนี่ยครับ ทางซ้ายตรงนี้นะ ทางซ้ายของคอมพิวเตอร์นะ แต่ทางข้างขวาเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องถ่ายเอกสารนะ ตรงนี้ก็จะเป็นธงแดงธงเขียว เอาไว้ควบคุมรถไฟ มีคีย์บอร์ด มีเมาส์นะครับ เนี่ยมีเก้าอี้ให้นั่งด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปทำอะไรในห้องน้ำบ้างดีกว่านะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นโคกได้นะครับ เอ๊ะแต่ทำไมรู้สึกว่าทำไมน้ำมันเหลืองๆนะ นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็น่าจะถ่ายอะไรไม่ได้ไม่เยอะนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ เป็นกลายเป็นห้องน้ำเรียบร้อยนะครับ โหแถมมีประตูแบบทางออกปุ๊บ นี่ครับทำไมน้ำมันดูเหลืองๆนะ <laughs> ไม่เป็นน้ำขาวๆเลยเหรอ <laughs> โอเค ปิดไปเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวนี่ไงเห็นไหมน้ำไหลนะครับ อันนี้ก็ไม่แพ้กับ Thai Train Simulator เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูทางฝั่งเครื่องกั้นรถไฟบ้างครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกดอนเมืองนะ นี่ นี่ครับ ทางข้างบนนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะ นี่ครับ เครื่องกั้นรถไฟ แต่รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นทางต่างระดับนะ ยังไงก็ผมรู้สึกว่าถ้าตรงเนี้ยมันเป็นแบบทางขึ้นใช่ไหม แต่ทำไมตรงนี้ทำไมเป็นต่างระดับนะ <laughs> ก็ใครที่เป็นเจ้าของแมปนี้นะครับ ก็รบกวนแก้ไขหน่อยนะครับ อันนี้ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมมากเท่าไหร่นะ เพราะเนื่องจากเป็นทางต่างระดับ แล้วรถก็จะขึ้นยังไง ดูดิ ทางต่างระดับข้างหนึ่งตรงนี้เป็นทางขึ้นข้างหนึ่งนะครับ รบกวนฝากแก้ไขหน่อยนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเครื่องกั้นรถไฟไทยข้ามเย็นเบต้านะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ